หลังๆมาเนี่ย คือน้องเริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็คำไม่สุภาพมากขึ้นนะครับน้องเนี่ยจะพูดขยายไม่ค่อยนานมาก ยกเว้นตอนที่อยู่กับแม่ตอนเชื่อมจิตเนี่ย น้องจะพูดไม่ค่อยยาวหรอกครับผมรู้สึกว่าแนวทางมันไม่ถูกต้อง
ซึ่งแม่เนี่ยเคยเป็นร่างทรงมาก่อน พอมีลูกปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเกิดการมโนไหมว่าเออฉันเป็นร่างทรงอ่ะ ฉันก็ต้องมีลูกที่วิเศษ
คุณพี่คือเป็นอดีตแอดมินเพจเพิ่งออกมาสองเดือนใช่ไหมคะค่ะอยากให้เล่าถึงการทำหน้าที่ในระหว่างที่เป็นแอดมินให้หน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงมันมีลักษณะยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คือแอดมินเขาจะมีหลายส่วนอย่าง
ค่ะ
ส่วนแรกก็จะเป็นแอดมินที่ทำคลิป
อืม
ทำโบรชัวร์แล้วก็แชร์ในช่อง TikTok นะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นอ่าแอดมินผู้ดูแลเพจทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ส่วนที่สามก็จะคือเป็นแอดมินทั่วไปที่เวลาไปช่วยงานก็จะช่วยอ่าจัดเรียงจัดเรียงจัดโต๊ะจัดอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างผมก็จะเป็นอ่าช่วยในส่วนของการลงทะเบียน แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยแค่นั้นเองครับ
พฤติกรรมน้องที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างในระหว่างที่เราเป็นแอดมิน มีอะไรน่าสงสัยหรือว่าเอ๊ะบ้างไหมคะ
คือตอนแรกผมจะบอกว่าน้องเขาค่อนข้างน่ารักนะ แต่พอหลังๆมาเนี่ย คือน้องเริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็คำไม่สุภาพมากขึ้นนะครับ
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันเป็นยังไงที่เราเคยสัมผัส
หมายถึงว่าอะไรนะครับ
ความรุนแรง
ความรุนแรง
ความรุนแรงหมายถึง ก็อย่างกรณีของผมเนี่ย ก็ตอนอยู่ในห้องตอนเล่นกันอะไรครับ ก็จะมีการกระโดดค่อมกันบ้าง อ่า ผลัดกันเล่นแบบก็ค่อนข้างรุนแรงครับ
อืม
ตอนเล่นในสระน้ำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วที่ตอนที่เราทำงานเนี่ยคือเราทำฟรีหรือว่าเราได้รับค่าตอบแทนแต่ละเดือนยังไงบ้างคะ
คือผมต้องบอกตอนนี้นะครับว่าแอดมินทุกคนที่เข้าไปเนี่ยฟรีหมดครับ ไม่รับค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นนี้ผมกล้าพูดอ่าแทนแอดมินทุกคนได้
ค่ะ
ครับ
แล้วที่เข้าไปเนี่ยมีในส่วนที่ไปอยู่กับน้องโดยตรงไหมคะคุณพี่
ไปซุไปอยู่บ้านน้องเหรอครับไม่มีครับ
ใช่ๆไม่มีก็คือ
ส่วนใหญ่ก็จะคือจะมีแค่ก่อนวันงาน สองสาม วันหรือเวลาเขานัดกันไปลงไปหาน้องอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะแล้วที่ผ่านมาเราสังเกตพฤติกรรมไหมคะว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะสอนหลักธรรมได้จริงหรือไม่หรือว่ามีใครคอย control อยู่เบื้องหลังตลอด
อันเนี้ยผมไม่ทราบนะว่าใคร control อยู่เบื้องหลัง แต่ทีเนี้ยเขาในกลุ่มในในกลุ่มเขาเนี่ยมีญาติที่เป็นแม่ชีกับพระอยู่ ซึ่งเวลาที่แม่เขาเอาเอาข้อธรรมของน้องมาเนี่ยเป็นใบโปรยหรือว่าอะไรยาวๆที่ให้ออกมาทำคลิปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าน้องบอก อันนี้คือคำสอนของน้อง แต่เวลาที่น้องพูดส่วนใหญ่แล้วน้องก็จะพูดไม่ค่อยได้ยาวสักเท่าไหร่อะครับ
ค่ะจากที่เราสังเกตเนี่ยการที่น้องพูดในเรื่องของธรรมะเนี่ยยาวสุดได้กี่นาทีหรือว่าได้แบบประโยคยาวมากขนาดไหนพี่สามารถลง detail ได้ไหม
อันนี้ผมจำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามัน มันใช้เวลา สองสาม ปีเนาะ ผมไม่ค่อยจำตรงนี้แต่รู้ รู้สึกแค่ว่าน้องเนี่ยจะพูดขยายไม่ค่อยนานมากยกเว้นตอนที่อยู่กับแม่
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดตอนอยู่ที่อยู่บนเวทีตอนเชื่อมจิตเนี่ย น้องจะพูดไม่ค่อยยาวหรอกครับ
ค่ะจากพฤติกรรมที่เราเห็นสำหรับการจัดคอร์สหรืออะไรในส่วนที่เราเป็นแอดมินนะคุณผู้ชมอ่าคุณพี่ก็คืออะไรที่ทำให้คนที่เขาเข้าไปเนี่ยศรัทธาแล้วก็เชื่อว่าน้องเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์มีอภินิหารจริงๆในส่วนนี้คะ
คือบางคนน่ะเขาว้าว ผมจะบอกอย่างงี้ว่าบางคนเขาว้าวเพราะเขานั่งสมาธิเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น
อืม
ซึ่งบาง ผมต้องบอกอย่างงี้ว่าบางคนเขานั่งสมาธิกันมาอยู่ก่อนแล้ว อาจจะทำเพราะทำสมาธิได้ ได้ ได้ฌานได้ฤทธิ์ อาจจะเป็นกำลังสมาธิของเขาก็ได้ หรือว่าเขาจิตอาจจะมโนก็ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยผม ผมก็พูดไม่ได้หรอกเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็เห็น บางคนเขาก็ไม่เห็น
อืม
แต่ทีเนี้ยในส่วนของน้องเนี่ย ถามว่ามีฤทธิ์ไหม ผม ผมไม่อยากตอบดีกว่าว่ามีฤทธิ์ไหม แต่ผมว่าค่อนข้างว่าณปัจจุบันตอนเนี้ยมันไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่มี ครับ
อะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้เราออกมาจากการเป็นแอดมินคะ
เพราะว่าเรา เราเนี่ยเคลือบแคลงสงสัยมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเรา เรายังไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมา
ค่ะ
ตอนออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าแนวทางมันไม่ถูกต้อง เพราะตอนแรกตอนที่เราทำงานกับเขาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เชื่อมจิตทางออนไลน์ทาง TikTok ซึ่งเราก็เข้าใจว่ามันพาคนมานั่งสมาธิเป็นจำนวนมาก มัน มันดีนะ เออ มันได้กุศล แต่พอตอนหลังเขาไปออกรายการของอาจารย์ลักษณ์คำราม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเขาก็เป็นแค่วิทยากรรับเชิญ เขาก็ไม่ได้รับตังค์ไม่ได้อะไร ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าเราก็คิดว่าเขามารับตังค์เออดีอยู่แล้ว แต่พอเขาแยกตัวออกมาทำเนี่ย
อืม
เขาขายคอร์ส ซึ่งเราก็พอ พอเข้าใจได้ว่ามันมีค่าใช้จ่าย ค่าสถานที่ ค่ากิน ค่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาทำหนังสือออกมาด้วย หนังสือออกมาขาย ทำเสื้อโลโก้ออกมาขาย แถมยังมีการประมูลชุด ซึ่งผมมองว่ามันผิดแนวทางของพุทธศาสนาไปไกลแล้ว ก็เลยตัดสินใจพาแฟนออกมา
ยอดเงินบริจาคหรืออะไรในกลุ่มเนี้ยเราเห็นความผิดปกติบ้างไหมคะ
ก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับ เพราะว่าปกติแล้วตัวเงินที่หมอท่านหนึ่งเขาโพสต์ลงทุกวันเนี่ยจะเป็นยอดเงินเฉพาะบริจาคที่ทางออนไลน์เท่านั้น ซึ่งเรามาเห็นปกติก็คือวันที่เงินยอดนั้นมันหายไป แล้วเขามาบอกว่าซื้อที่แล้วแค่นั้นเองครับ
จำนวนเท่าไหร่คะตอนนั้น
ตอนที่เราเห็นครั้งแรกประมาณล้านกว่า แล้วก็เหลือหายไปเหลือประมาณ สองสาม หมื่น
เออเห็นบอกว่าเงินบริจาคตรงเนี้ยที่จะเอาไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมหรืออะไรเนี่ยมันมีข้อมูลว่ามันเป็นที่ดินของทางคุณแม่เองตรงเนี้ยเราพอรู้ไหมในฐานะแอดมิน
ผมจะบอกตรงๆเลยนะครับว่าณอันเนี้ยแอดมินก็เพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกัน
เขาพยายามที่จะ edit โพสต์แก้ไขต่างๆในเกี่ยวกับเรื่องที่ดินซึ่งเราไปขุดมาเจอหมดหลักฐานพี่อ้อมีหมดที่เขาจะมาแจ้งความพี่อ้อเรื่องที่ดินบอกว่าพี่อ้อทำให้เขาเสียหายอันนี้เรากำลังนำเสนอข้อเท็จจริงว่าคุณเอาที่ดินมาขายจริงใช่ไหมแล้วคุณก็ให้หมอเปิดบัญชีมาซื้อที่ดินตัวเองถูกไหมก็แค่นั้นเองคุณก็ชี้แจงไม่ได้คุณก็เที่ยวจะไล่ไปฟ้องไปฟ้องไปฟ้องพี่อ้อขอฝากถึงแอดมินคนไหนนะคะที่ ออกมาหรืออยากกำลังจะออกมาแล้วกลัวว่าเขาจะฟ้องติดต่อมาหาพี่อ้อได้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัว
คือเทรดทองเนี่ย เขาบอกว่าเขาอะเทรดเทรดทองมาก่อนอยู่แล้ว เขาบอกว่ามันก็ได้ได้บ้างเสียบ้าง
ครอบครัวเหรอคะ
แต่ทีเนี้ยใช่ครอบครัวเขาเทรดมาก่อนอยู่แล้วเขาบอกอย่างเงี้ยนะครับแล้วทีเนี้ยจังหวะ มันเป็นช่วงจังหวะที่งาน สามพัน คนของอาจารย์ลักษณ์นะครับจังหวะที่น้องวิ่งลงวิ่งลงเวทีไปอ่ะแล้วก็ไปเชื่อมจิตให้กับบุคคลคนนึงซึ่งเป็นโค้ชเทรดทองนะครับซึ่งเขาอ้างว่าซึ่งพอมาประชุมตอนหลังเนี่ยประชุมบรรดาแอดมินอ่ะเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นโค้ชที่เทรดทอง แล้วก็ อ่าเป็นคนที่ตั้งจิตถึงน้องน้องก็เลยวิ่งปรูดลงไปเลยนะครับไปเชื่อมจิตแล้วก็เขาตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากจะมาช่วยงานน้องอืม ทีเนี้ยเขาก็เลยชวนแอดมินลงทุนแต่เขาไม่ได้บังคับนะครับแล้วแต่ว่าความสมัครใจของใครจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะครับ ก็บางคนก็ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับแสนสองแสนใช่
เสีย
กรณีที่พี่ต้นอ้อมีการเปิดเผยว่าแม่ของเขาเนี่ยเคยเป็นร่างทรง
อือฮึ
มาจากภาคอีสานใช่ไหมอดีตเคยเป็นร่างทรง
อือฮึ
ในส่วนเนี้ยค่ะ ยังไงบ้างขอพี่อ้อให้ข้อมูลอีกรอบหนึ่ง
ก็ก็มีมีคนให้ข้อมูลเรามาซึ่งเราก็เปิดเผยไม่ได้หรอกแต่พี่อ้อไม่ทราบว่าจริงไม่จริงแต่เรื่องร่างทรงเนี่ยมีข้อมูลว่าจริงแต่จะอยู่อีสานไหมไม่ทราบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งแม่เนี่ยเคยเป็นร่างทรงมาก่อนตอนสมัยเป็นสาวก่อนจะมีลูก
ค่ะ อืม
แล้วไปพบกับพ่อเนี่ย
ค่ะ
ก็มโนว่าเนี่ยเธอเนี่ยเคยเป็นสามีฉันในอดีตชาติ อาจจะเป็นทริคในการจีบผู้ชายหรือเปล่าพี่อ้อไม่ทราบนะคะก็เลยได้เป็นผัวเป็นเมียกันในชาตินี้เพื่อจะเกื้อหนุนกันในเรื่องธุรกิจอะไรก็ตามแต่ซึ่งพ่อเนี่ยเขาก็มีธุรกิจซึ่งเขาเป็นคนมีฐานะอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็อาจจะมีความเชื่อหรือเปล่าก็เลยบิปะจ๊ะกันก็เลยแต่งงานกันก็เลยเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้พอมีลูกปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเกิดการมโนไหมว่าเออฉันเป็นร่างทรงอ่ะฉันก็ต้องมีลูกที่วิเศษ
อืม
ก็เลยต้อง มโนขึ้นมาว่าอ๋อนี่ลูกฉันก็เป็นลูกขององค์เพชรบ้างเป็นลูกของพระพุทธเจ้าบ้างอันนี้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มันเกี่ยวโยงกัน ซึ่งมันพัวพันกันหมด
ในเรื่องนี้แอดมินรู้เรื่องบ้างไหมคะ
เรื่องร่างทรงนี่ไม่รู้เลยครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ